มาดูข่าวต่อมากันนะครับเป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งคู่มาริโอกับจันจินะครับ
แหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรให้แฟนคลับไม่พอใจแทนที่จะแบบพากันจิ้นนี่กลับกลายมีเพจแอนตี้
ใช่คืออย่างที่ได้เห็นปกติคือเวลาถ้าเกิดเขามีแฟนกันเนี้ยส่วนมากก็จะโดนแอนตี้กันอะไรเงี้ยเพราะดาราที่ตัวเองชื่นชอบอย่างนี้
ไม่หรอกจริงๆมันอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสมาริโอเขาแรงมากจริงๆไงใช่ไหมไม่เคยตกเลยนะคะอยู่ดีๆพอมีจันจิปาดหน้ามาอย่างนี้
แฟนคลับก็ นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเพจแอนตี้จันจิครับมาให้ดูด้วยนะครับรวมถึงเรื่องราวนี้มาริโอจะว่ายังไงครับ มีคนรักนะครับก็ต้องมีคนไม่ชอบเนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับว่าที่คู่รักอย่างมาริโอเมาเลอร์กับนักร้องสาวจันจิจันจิราครับแล้วก็ดูเหมือนว่าฝ่ายหญิงจะโดนไปเต็มๆเลยเมื่อล่าสุดนี้ก็มีคนตั้งเพจแอนตี้ใน Instagram นะครับว่า anti_ejj นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับก็มีการจับผิดภาพนะครับจับมือที่บอกใบ้ว่าเป็นใครแถมเปรยว่าอีกฝ่ายตั้งใจทำให้ภาพเนี่ยเป็นเหมือนภาพหลุดก่อนที่จะลบออกจาก IG ตัวเองครับพอเจอกับเจ้าตัวนะครับมาริโอก็รีบบอกทันทีว่าไม่รู้ว่ามีคนตั้งเพจแอนตี้จันจิครับ
อันนี้ผมไม่ได้ตามข่าวเลยครับ
เป็นรูปของเราจริงหรือเปล่าคะโอ้ไม่ใช่การ
ผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมไม่เห็นเหมือนกันครับ
ปกติเราได้ไปจับมือกับใครปะคะ
ผมก็จับมือกับหลายคนนะผู้จัดการเพื่อนๆพี่
ตอนเราไปเจอกันมีได้ถ่ายรูปแขนด้วยกันปะคะ
อ๋อผมจำไม่ได้เหมือนกันครับคงนานแล้วมั้งครับ
ปกติชอบใส่นาฬิกาไหมฮะโอ้นาฬิกา
ใส่ฮะใส่
วันนี้ใส่มาไหม
ใส่ครับใส่ครับ
ดูหน่อยได้ไหมครับลูก
ดูได้พี่ครับโธ่
ใช่เลย เรือนเดียวกันเนาะ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย ครับผม
เรือนเดียวกันเนาะ
ก็ไม่ทราบครับก็ผมก็เราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดพลาดแล้วเราก็ไม่ได้ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรอยู่แล้วเพราะถ้าเรามันเป็นรูปของโอ้จริงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
จะโดนว่าแบบเป็นคนพยายามปล่อยรูปเองอะไรอย่างเงี้ย
พยายามปล่อย
คงไม่อะครับก็เราก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมานานแล้วครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีคุยกับจันจิบ้างไหมคะว่าเวลาถ่ายรูปอะไรแบบควรโพสไม่ควรโพสอะไรบ้าง
ไม่มีครับไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ครับ
แต่ว่าพอลงรูปไปปุ๊บก็แบบ
แอนตี้ฮะอ๋อก็ไม่อยากให้ซีเรียสนะครับก็มันก็เป็นสิ่งที่ผมก็ไปห้ามความคิดคนไม่ได้หรอกครับ
เหมือนที่เขาบอกว่าประมาณว่าหลักฐานก็ชัดเจนแล้วแต่ก็คือยังปากแข็ง
ก็ไม่นะครับก็ผมก็บอกตามตรงอะฮะ ก็ตามตรงว่าเรามีการคุยกันรู้จักกันคบกันอะไรเงี้ยเราก็บอกกันตามตรงอยู่แล้ว
แล้ววันนี้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
ก็เหมือนเดิมครับก็อย่างที่โอบอกก็ยังรู้จักกันก็ค่อยๆศึกษากันไปครับมันก็ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้วก็ถ้าโอมีอะไรโอก็จะบอกอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องปิดบังหรือว่าอะไรโอมีอะไรโอก็บอกอยู่แล้วครับ
มาริโอใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่าง
ใช่
ก็ไม่มีอะไรครับก็ไม่ทราบยังไม่เห็นยังไม่รู้
ครับแต่ความจริงเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ชอบเขาก็ไม่ต้องไปตามเขาไหม
แหมบางทีมันก็อดไม่ได้ไง
เหรอ
อ๋อมันอดไม่ได้หรอกบางทีเหมือนคุณเลิกกับแฟนเก่าบางทีคุณก็อยากจะไปส่องไอจีเขาอยู่อย่างนี้
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เหรอ
เห็นว่าล่ะ ต่อให้เจไม่รู้อะเจก็เดาถูกเลยมันเป็นทุกคน
อ๋อเหรอ
ใช่เพียงแต่ว่าจะส่องนานแค่ไหนทุกวันนี้จะยังส่องอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ทุกคนก็เป็น
กดบล็อก
เลิศ
สบายใจ
ถูกต้องต้องทำอย่างนั้นนะคะ